ก็สวัสดีนะฮะ วันนี้ก็เป็นการฝึกสอนนะครับ รูปปากนะครับ การออกเสียงด้วยรูปปาก EP 3 นะครับผม ก็รูปปากสระอนะครับสระอรูปปากจะเป็นแบบนี้นะฮะ อ อ อยากรู้ว่าทำยังไงนะครับ ผมก็ให้กะกับสระอานะครับสระอาจะเป็นแบบนี้นะครับ อา อาคือการดึงคางลง อา อาให้กะแบบนี้ครับ อา อ อา อ อา อ แบบนี้นะฮะ ทีนี้เราไปที่สระอูนะครับผมสระอูก็ง่ายๆเลยครับ รูปปากจะเป็น อูทำปากจูครับเหมือนเราจูบใครอย่างเงี้ยครับทำแบบให้มันจูๆนะครับ อู อู แล้วก็ตามมาด้วยสระโอนะครับผมสระโอก็จะอยู่ระหว่างกลางนะครับ ระหว่างกลางของสระอกับสระอูนะครับผมก็รูปปากก็จะประมาณนี้ครับ โอถ้าให้กะก็จะเป็นอโอ อู แบบนี้นะฮะครับทีนี้เวลาฝึกนะครับก็ให้ใช้พยัญชนะมอม้ามาใส่นะครับ ออกเสียงครับ มอโม มูหายใจก่อนนะครับมอโม โม โมโม มอแบบนี้นะฮะครับก็ลองฝึกกันดูก่อนนะครับผมแต่การจะออกเสียงมอม้าให้ชัดเนี่ยคือมันจะมีเทคนิคของมันอยู่นะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้บอกในคลิปนี้นะครับผมก็ลองออกเสียงไปดูก่อนนะครับ เป็นมอม้าเอามอม้ามาใส่นะครับมอโมมู มูโมมอแบบนี้ไปก่อนนะครับผมเพราะว่าถ้ายังไม่รู้พยัญชนะมอม้านะครับ การออกเสียงก็อาจจะยังไม่ชัดเท่าผมนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับฝึกไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงค่อยมาเรียนรู้กันอีกทีนะฮะและเรานะครับก็มาฝึกร้องเพลงไปด้วยกันนะครับ กับฝึกสอนร้องเพลงง่ายๆสไตล์ผมนะครับ B5